ใกล้จะสิ้นปีแบบนี้วงการซีรีส์คึกคักมากเลยจ้า ปล่อยซีรีส์กันกระหน่ำดูกันจนใต้ตาช้ำแน่นอนเลยนะคะ มีทั้งซีรีส์เกาหลี ซีรีส์จีน และซีรีส์ญี่ปุ่นเลยนะ และในเดือนพฤศจิกายนนี้ มีซีรีส์เรื่องไหนน่าปักหมุดรอคอยกันบ้างไปดูกันเลยค่ะ เริ่มต้นด้วยซีรีส์ที่ติ่งรอคอยมากที่สุดในเดือนนี้เลย เพราะกงยูออปป้า comeback มาเป็นพระเอกค่ะ เป็นแนวลึกลับระทึกขวัญ เมื่อเขาและเธอต้องเซ็นสัญญาแต่งงานกันปลอมๆ และย้ายเข้าไปอยู่ด้วยกัน แต่หีบปริศนาที่เธอพกมานั้นด้านทำให้เกิดเรื่องราวระทึกขวัญ ได้ซอฮยอนจินมาคู่กับกงยูกับเรื่อง The Trunk เล่าเรื่องราวของหญิงสาวที่รับจัดงานแต่งงาน เธอมีเหตุให้เซ็นสัญญาแต่งงานกับโปรดิวเซอร์หนุ่มหล่อสุดอินดี้เป็นเวลา 1 ปีค่ะ ในวันที่พวกเขาย้ายเข้ามาอยู่ในเรือนหอด้วยกัน เธอได้พกหีบปริศนาเข้ามาในเรือนหอด้วย หลังจากนั้นไม่นานก็เกิดเหตุระทึกขวัญขึ้น มีคนพบศพปริศนา และหีบต้องสงสัยที่เธอพกมาก็ได้จมลงไปในน้ำค่ะ และหีบใบนั้นซ่อนความลับอะไรกันแน่ก็รอดูได้เลย เรื่องนี้มีการปล่อย teaser ออกมายั่วๆแล้วนะคะ บรรยากาศในเรื่องมันดูอึมครึมเงียบๆเย็นๆยังไงไม่รู้ค่ะ ทุกตัวละครดูมีความลับกันหมดเลย โดยเฉพาะซอฮยอนจินนะคะ เธอไม่ได้อยากแต่งงานนะ และเธอเองอ่ะพกหีบใบใหญ่ขนาดนั้นอ่ะ ไปทำไม นางพกไปไหนมาไหนมาด้วยตลอดนะคะ แล้วมันดูน่าสงสัยและก็ดูน่ากลัวกลุ่บ ส่วนกงยูโอป้า เรื่องนี้เล่นเป็นโปรดิวเซอร์หนุ่มหล่อหน้าใสสุดอินดี้ค่ะ ที่ดูมีใจให้กับนางเอกด้วยนะ ในตัวอย่างก็คือแอบมี kiss scene กรุบและได้ผู้กำกับจากเรื่องอาบูมากำกับเรื่องนี้ด้วยค่ะ และเขาจะใส่เรื่องระทึกขวัญกับความรักไปด้วยกันได้ยังไงก็รอดูได้เลย 29 พฤศจิกายนนี้ซับไทยพากย์ไทยที่ Netflix ต่อมากับซีรีส์แนว dark action ที่ได้อุกจ๋า comeback มาเป็นพ่อเล้าได้กร้าวใจมากๆ เมื่อพ่อเล้าเด็กเอ็นตัวท็อปส่งเด็กในสังกัดไปทำงานกับลูกค้าดาราระดับ VVIP แต่เด็กในสังกัดกลับโดนฆ่าสภาพยับเยิน เขาเลยตั้งใจจะแก้แค้นให้เด็กในสังกัด แต่ด้านโดนใส่ร้ายว่าตัวเองเป็นฆาตกรซะงั้นกับเรื่อง Gangnam B-Side เล่าเรื่องราวของยุนกิวโฮพ่อเล้าเด็กเอ็นตัวท็อปที่หล่อต่อสู้เก่ง เขารักและ take care เด็กๆในสังกัดดีมาก อยู่มาวันหนึ่งเด็กในสังกัด 2 คนได้แอบถ่ายคลิปลูกค้าระดับ VVIP ตอนเล่นยาทำให้พวกเธอโดนไล่ล่า คนหนึ่งโดนจับได้ และถูกฆ่าอย่างโหดเหี้ยม ส่วนอีกคนหนีไปได้และก็ซ่อนตัวอยู่กับพ่อเล้าค่ะ พ่อเล้าของเราตั้งใจจะแก้แค้นโดยไปบวกกับลูกค้า VVIP ซะเอง โดยไม่รู้เลยว่าเขากำลังตกอยู่ในอันตราย และกำลังโดนใส่ร้ายว่าเป็นผู้ต้องหาในคดีฆาตกรรมซะเองค่ะ และเรื่องราวของพ่อเล้า bad boy จะเป็นอย่างไร เขาจะเปิดโปงความชั่วของไอดอลเล่นยาได้ไหม และย่านคังนำมีด้านมืดอะไรซ่อนอยู่ก็ต้องลองไปดูกัน เรื่องนี้ stream แล้ว 2 ตอนพร้อมเปิดด้านมืดของคังนำได้ดิบเถื่อนสมชื่อเรื่องเลยค่ะ ทุกอย่างที่มันเทาๆดำๆมีครบหมดเลย ทั้งตำรวจรับสินบน การคอร์รัปชัน การแกล้งในโรงเรียน ค้ายาเสพติด ไอดอลขี้ยา ไปจนถึงคดีฆาตกรรมสำหรับใครที่ชอบดูซีรีส์แนว dark action ติ่งว่าชอบแน่เลยค่ะ สารภาพจริงๆนะคะ ว่าติ่งดูเรื่องนี้เพราะว่าอุกจ๋าเล่นจ้า ซึ่งบทเนี้ยต้องพี่แกเท่านั้นเลย ทั้งความหล่อความดิบเถื่อนบุกเดี่ยวแทงไม่ยั้ง สมแล้วนะคะที่พี่แกเป็น King of Action ของเกาหลี ถึงภาพลักษณ์จะดูร้ายๆเป็นพ่อเล้าแต่ใจจริงเนี่ยอ่อนโยนมากๆ เด็กในสังกัดข้าใครก็ห้ามแตะของจริง แถมเวลาที่หน้าพี่แกเปื้อนเลือดก็คือ ก็ยังดูหล่อดูเท่อยู่ดีค่ะ ตามไปดู Gangnam B-Side ซับไทยทุกวันพุธสัปดาห์ละ 2 ตอน มีทั้งหมด 8 ตอนเองนะคะ ดูได้ที่ Disney Plus Hotstar จ้า ต่อมากับซีรีส์แนวโรแมนติกคอมเมดี้ที่มีกลิ่นอายความเมาๆหน่อย เมื่อหญิงสาวอดีตเจ้าหน้าที่หน่วยรบพิเศษได้ผันตัวมาเป็นผู้จัดการขายเบียร์แต่สาขาที่เธอกำลังทำงานอยู่นั้นใกล้เจ๊งค่ะทางสำนักงานใหญ่จึงบีบให้เธอเชิญ CEO หนุ่มหล่อเจ้าของคราฟต์เบียร์มาร่วมทำเบียร์รสชาติใหม่ขึ้นมา ถ้าเธอทำได้สาขาของเธอก็จะได้ไปต่อ ได้คิมเซจองมาคู่กับอีจองวอนกับเรื่อง Brewing Love การรักอุ่นหัวใจ เล่าเรื่องราวของแชยองจู อดีตเจ้าหน้าที่หน่วยรบพิเศษที่ผันตัวมาเป็นผู้จัดการขายฝ่ายเบียร์ เธอสดใสแข็งแรงและว่องไวสุดๆ อยู่มาวันหนึ่งสาขาปูซานที่เธอกำลังทำงานอยู่กำลังจะปิดตัวลง ทางเดียวที่เธอจะยื้อไว้ได้ก็คือ ไปชักชวนยุนมินจู CEO คราฟต์เบียร์สุดอินดี้มาผลิตเบียร์รสชาติใหม่ให้กับบริษัทของเธอค่ะ แต่ติดอยู่ที่ยุนมินจูคนนี้เขาอินดี้รักสงบ แถมผลิตเบียร์ด้วย passion เขาเองไม่อยากร่วมงานกับบริษัทใหญ่ๆค่ะ แล้วเธอจะทำยังไง เธอจะจีบเขาให้มาร่วมงานได้สำเร็จไหมก็ต้องลองไปดูกัน เรื่องนี้สายขี้เมาต้องชอบแน่เลยจ้า เพราะว่าเขาเล่าตั้งแต่ที่มาที่ไปในการผลิตเบียร์ วิธีเปิดขวดเบียร์ที่ถูกต้อง และนางเอกก็คือชนแก้วคัมเปบ่อยมากค่ะ กินเบียร์กันทั้งเรื่องเลย และที่บันเทิงก็คือติ่งเองก็เพิ่งรู้นะคะ ว่าบริษัทเบียร์ที่เกาหลีน่ะเวลาที่เขาประชุมงานหรือมีการวิจัยกัน เขานั่งกินเบียร์กันแบบจริง ๆ จังๆในห้องประชุมเลยค่ะ เออเลิศเกิน นอกจากจะพูดถึงการผลิตเบียร์แล้ว ยังมีปมดราม่าที่พระเอกของเราสามารถอ่านอารมณ์คนได้ค่ะ คือเขามองปุ๊บแล้วสามารถรู้ได้เลยว่าคนนี้อารมณ์ยังไงอยู่มาดีหรือมาร้าย ถ้ามองในแง่ดีมันก็ดูดีนะคะ แต่ถ้ามองอีกแง่หนึ่งอะพระเอกก็เหมือนคนประหลาดที่รู้ไปสมดนะคะ ว่าเราคิดอะไรอยู่อะไรอย่างนี้ ขอชมเลยว่า on มา 2 ตอนแล้วเนื้อเรื่องเดินไวพระเอกละมุนบอยมาก ตอนนางเอกจีบให้ไปทำงานด้วยนะคะนางวิ่งตามแบบใส่ถุงเท้าอย่างเดียวไม่ใส่รองเท้าอ่ะ พระเอกก็คือฟังที่นางเอกพูดไปแล้วก็หารองเท้าแตะมาให้นางเอกใส่เฉยเลย และที่น่ารักก็คือพระเอกแกเลี้ยงแมวด้วยนะคะทุกคนทาสแมวสุดๆ น้องอ่ะน่ารักมากด้วย มีรูปน้องติดเต็มฝาบ้านเลยค่ะ ทาสแมวเหมือนติงก็คือชอบใจมากนะคะ ตอนนี้ on ไป 2 ตอนแล้วค่ะ ซีรีส์มาทุกวันจันทร์อังคารเวลา 3 ทุ่มครึ่งซับไทยที่แอปวิวนะ ต่อมากับซีรีส์ญี่ปุ่นแนวโรแมนติกดราม่าเมื่อคู่รักที่กำลังจะแต่งงานกัน แต่ก็ด้านเกิดอุบัติเหตุขึ้นมาซะก่อน ฝ่ายหญิงรอดส่วนฝ่ายชายไม่รอดค่ะ แต่ก่อนตายผู้ชายคนนี้เขาได้บริจาคหัวใจให้กับพระเอก แต่การบริจาคครั้งนี้กลับพบว่ามันทำให้พระเอกได้ทั้งความทรงจำและความรักของคนที่เสียชีวิตไปติดมาด้วยค่ะได้เคนทาโร่สกางูจิมาคู่กับคาซุมิอาริมุระกับเรื่อง Beyond Goodbye เกินจะเอ่ยคำลา เล่าเรื่องราวของซาเอโกะ เธอกำลังจะได้แต่งงานกับคนที่เธอรัก แต่ก็ดันประสบอุบัติเหตุขึ้นซะก่อนค่ะ ตัวเธอรอดชีวิตมาได้อย่างปาฏิหาริย์ แต่แฟนของเธอนั้นเสียชีวิตคาที่เลย เธอทำใจกับเหตุการณ์ครั้งนี้ไม่ได้เลยนะคะ จนวันหนึ่งเธอได้รู้ว่าหัวใจของแฟนของเธอได้ไปปลูกถ่ายให้กับชายคนหนึ่ง ซึ่งหนุ่มคนนั้นรู้สึกขอบคุณเธออยู่เสมอ เขาไม่ได้รับแค่หัวใจของแฟนเธอมาเท่านั้น เขากลับได้ความทรงจำบางอย่างของแฟนเธอมาด้วยค่ะ จนเขาเริ่มไม่มั่นใจว่าเขาชอบซาเอโกะหรือเปล่า และเรื่องราวของคนทั้งคู่จะเป็นอย่างไร เป็นแค่ความทรงจำของคนรักเก่า หรือความรักของเขากันแน่ก็ต้องลองไปดูกัน เรื่องนี้ได้เคนทาโร่ ซางางูจิมาเล่นเป็นพระเอกค่ะ เอาจริงเขาเล่นบทดราม่าเก่งมากนะ ร้องไห้ทีคนดูก็คือใจบางตามไม่ไหว แล้วเขาเล่าในบรรยากาศหนาวๆวันหิมะตกค่ะ คือถ้าสมมุติบทมันจะโรแมนติกอ่ะ มันก็จะโรแมนติกหวานจ๋ามากเลยนะ แต่ถ้าดราม่าติ่งว่ามันจะต้องดราม่าขั้นสุดเหมือนกัน เพราะบรรยากาศอ่ะมันดูแห้งเหี่ยว มันดูหดหู่ มันดูโดดเดี่ยวนะคะ คนดูก็คือเกียมทิชชู่ได้เลยค่ะ ติ่งว่าดราม่ามาแน่นอน เพราะตัวพระเอกเองอ่ะก็มีแฟนอยู่แล้วด้วยเหมือนกัน พระเอกจะต้องสับสนแน่ๆเลยว่าสุดท้ายแล้วอ่ะเขารักใครกันแน่ รอติดตามด้วยกันค่ะ วันที่ 14 พฤศจิกายนนี้ ซับไทยที่ Netflix ค่ะต่อมากับซีรีส์ภาคต่อแนวสืบสวน comedy สายปั่น เมื่อแก๊งบาทหลวงหัวร้อนได้ร่วมมือกับอัยการไปสืบคดีค้ายาเสพติดถึงปูซาน เตรียมหาได้เลยกับเรื่อง The Fiery Priest 2 เล่าเรื่องราวของคิมแฮอิลบาทหลวงหัวร้อนที่เคยทลายแก๊งฟอกเงินในโบสถ์มาแล้ว ในภาคนี้เขายกระดับความหัวร้อนกว่าเดิมค่ะ เมื่อเขาอัยการและทีมเดินทางไปปูซาน เพื่อทลายแก๊งค้ายาเสพติด มันจะวุ่นวายวายป่วงและฮาขนาดไหนรอดูได้เลย เรื่องนี้เคยฉายมาเมื่อนานมาแล้วนะคะ ติ่งจำได้เลยว่าพี่คิมนามกิวอ่ะเป็นบาทหลวงคาทอลิกที่ฉีกทุกกฎเลยค่ะ ทั้งสู้คนพูดคำหยาบตีกับชาวบ้านเก่ง ก็คือไม่มีมาดเป็นบาทหลวงที่พูดในโบสถ์เลยค่ะ เขาเป็นตำนานบาทหลวงหัวร้อนที่ฮาที่สุดเลยนะคะ comeback ครั้งนี้เขาไม่ได้มาคนเดียวจ้ะเขาขนทีมงานเดิมจากซีซั่นที่แล้วมาครบเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอัยการอีฮานีแล้วก็พี่ทรงศักดิ์จำได้หรือเปล่าพี่ทรงศักดิ์ที่เล่นเป็นคนไทยไปทำงานที่เกาหลีค่ะ ในซีซั่นแรกติ่งจำได้เลยว่าพี่แกฮามากนะ แกชกต่อยตีเก่งท่าเดียวกับจาพนมเลย และแกชอบพูดว่าเสือเฝ้ากษัตริย์ <laughs> อย่างลั่นเลยค่ะทุกคน ตอนนี้ฉายแล้วค่ะ ตามไปดูได้เลยซับไทยที่ Disney+ Hotstar ต่อมากับซีรีส์แนวโรแมนติกคอมเมดี้เมื่อผู้ชายที่ใช้ชีวิตเพื่อความสนุกในทุกวัน ได้ลักพาตัวเจ้าสาวในวันแต่งงาน เตรียมดูความวุ่นวายได้เลยกับเรื่อง Mr. Plankton เล่าเรื่องราวของแฮโจชายหนุ่มพเนจรที่ใช้ชีวิตแบบสนุกสุดเหวี่ยงไร้เป้าหมายเหมือนกับแพลงก์ตอนเลยค่ะ อยู่มาวันหนึ่งเขาลักพาตัวแจมี หญิงสาวที่กำลังจะแต่งงาน เพื่อชวนเธอให้ออกพเนจรตามหาพ่อไปพร้อมกับเขา ซึ่งเธอเองก็ตอบตกลงแบบงงๆนะคะ ในระหว่างการตามหาพ่อนั่นเอง ว่าที่สามีของนางเอกของเราก็ออกตามหาเธอเช่นเดียวกันค่ะ และเรื่องราวของหนุ่มแพลงก์ตอนที่ลักพาตัวเจ้าสาวจะเป็นอย่างไร จะ comedy หรือดราม่าหักมุมก็ต้องลองไปดูกัน เรื่องนี้ได้นักเขียนจากเรื่อง It's Okay to Not Be Okay มาเขียนบทนะคะ ซึ่งฉีกแนวมากๆเลย แถมยังมีพี่โอจองเซมารับบทเป็นเจ้าบ่าวที่เจ้าสาวถูกลักพาตัวด้วยค่ะทุกคน คือดูจาก teaser อ่ะมันดูตลกมาก เพราะพระเอกอ่ะพานางเอกหนีค่ะ แล้วพี่โอจองเซอ่ะคอยตามทวงนางเอกคืนตลอด ไม่ว่าจะเป็นขับรถตามตะโกนไล่บ้าบอมากค่ะทุกคน และเรื่องราวการผจญภัยตามหาพ่อของพระเอกจะเป็นยังไง ดูได้แล้วตอนนี้นะคะที่ Netflix มี 10 ตอนรวดเดียวเลย พร้อมพากย์ไทยด้วยค่ะ ต่อมากับซีรีส์แนวดราม่าระทึกขวัญ เมื่อภรรยาของโฆษกหนุ่มไฟแรงประจำทำเนียบประธานาธิบดี ถูกลักพาตัวไปอย่างปริศนา เขาถูกใครบางคนข่มขู่ทางโทรศัพท์ เขาจึงทำทุกทางเพื่อตามหาภรรยาของเขา ได้ยูยอนซอกมาคู่กับแชซูบินกับเรื่อง When the Phone Rings เมื่อเสียงโทรศัพท์ดัง เล่าเรื่องราวของโฆษกหนุ่มไฟแรงประจำทำเนียบประธานาธิบดีค่ะ เขาเองถูกคลุมถุงชนให้แต่งงานกับลูกสาวเศรษฐีที่เป็นล่ามภาษามือในชั้นศาล ความสัมพันธ์ของทั้งคู่ระหองระแหงค่ะ ต่างคนต่างอยู่มาโดยตลอด แต่อยู่มาวันหนึ่งมีโทรศัพท์ข่มขู่ว่าจะลักพาตัวภรรยาของเขาไป เขาก็พยายามทำทุกทางเพื่อตามหาเธอ แต่พอเขาได้กลับมาเจอเธออีกครั้ง กลับพบว่านิสัยของเธอเปลี่ยนไปยังกับคนละคน แล้วเขาจะทำยังไง รอดูกันได้เลย เรื่องนี้ปล่อย teaser ออกมาแล้วนะคะ พี่ยูยุนซอกของเราได้ถอดเสื้อกาวนะคะ ทิ้งคราบคุณหมอมาทำงานเป็นโฆษกในทำเนียบประธานาธิบดีได้เท่เย็นชาแล้วก็เนียบสุดๆเลย ติงดูจากตัวอย่างอะพระเอกกับนางเอกอะเขาดูไม่ได้รักกันเลยค่ะ เขาดูจำใจที่จะต้องแต่งงานด้วยกันอะแล้วนางเอกอะเป็นคนที่พูดได้นะ แต่ไม่พูดเนื่องจากเจอเหตุการณ์บางอย่างอะทำให้เธอเป็นล่ามภาษามือค่ะ แล้วเขาก็คงจะอยู่กันแบบระหองระแหงไม่ค่อยรักกันอะแต่พอพระเอกมาเจอนางเอกอีกทีอะนางเอกกลับนิสัยเปลี่ยนไปเป็นคนละคนเลยค่ะ จากผู้หญิงเรียบร้อยกลายเป็นผู้หญิงเซ็กซี่มีชั้นในแบบลูกไม้กรุบพระเอกก็คือตกใจว่าเอ๊ะภรรยาของฉันมีมุมแบบนี้ด้วยเหรอ ก็น่าจะตกหลุมรักค่ะ อันนี้ติ่งเดาจาก teaser ล้วนๆเลยนะ ยังไงมารอดูด้วยกันค่ะ 22 พฤศจิกายนนี้ ซับไทยพากย์ไทยที่ Netflix ต่อมากับซีรีส์แนวย้อนยุคดราม่า เมื่อทาสสาวถูกเข้าใจผิดว่าเธอเองเป็นคุณหนูตระกูลใหญ่ที่หายสาบสูญไป เธอจึงสวมรอยอย่างแนบเนียน พร้อมทั้งพยายามหาทางช่วยพวกชนชั้นทาสได้คิมจียองมาเป็นนางเอกกับเรื่อง The Story of Lady OK เล่าเรื่องราวของทาสสาวที่โดนทำร้ายร่างกายมาโดยตลอด เธอทนมีชีวิตอยู่อย่างทรมาน จนอยู่มาวันหนึ่งได้มีคุณหนูแสนดีชวนเธอให้มาอยู่ที่บ้าน แต่ก็ดันเกิดโศกนาฏกรรมขึ้นค่ะ คุณหนูเสียชีวิต ส่วนเธอรอดชีวิตมาได้ และเธอก็ถูกเข้าใจผิดว่าเป็นอกแทยอง คุณหนูตระกูลใหญ่ที่หายสาบสูญไป เพื่อความอยู่รอด เธอก็แสร้งทำตัวเป็นคุณหนู พร้อมทั้งปลอมตัวทำอาชีพอื่นด้วยค่ะ เพื่อสืบหาความจริงเหตุการณ์ฆาตกรรม และหาทางช่วยทาสคนอื่นๆ ให้มีชีวิตที่ดีขึ้น และเรื่องราวของเธอจะเป็นยังไง รอดูได้เลยวันที่ 30 พฤศจิกายนนี้ ซับไทยทางวิวแล้วก็ Netflix ค่ะ ต่อมากับภาพยนตร์แนวสืบสวนระทึกขวัญหักมุม เมื่ออินฟลูเอนเซอร์สาวสวยติดแกรมที่ชีวิตดีดี แต่อยู่มาวันหนึ่งมีนายหน้าอสังหามาแอบชอบเธอ เขาเป็น stalker คอยตามติดชีวิตเธอ และพยายามแอบเข้าห้องเธอมาตลอด แต่แล้วก็เจอภาพสุดช็อกค่ะ เมื่อเธอกลายเป็นศพสุดสยอง และเขาเองตกเป็นผู้ต้องสงสัยในคดีฆาตกรรมกับเรื่อง Following เล่าเรื่องราวของ stalker หนุ่มที่ทำงานเป็นนายหน้าอสังหาริมทรัพย์ ดูแลบ้านเช่า เขาเองแอบชอบฮันโซรา อินฟลูเอนเซอร์สาวสวยชื่อดังติด glam ซึ่งนิสัยตัวจริงของเธอแตกต่างจากในกล้องมากๆ เธอเองขี้เหวี่ยงเอาแต่ใจสุดๆ แล้วก็แอบมีความลับดำมืดบางอย่างอยู่ในใจค่ะ ด้วยความสงสัยในพฤติกรรมของเธอ เขาจึงแอบสะกดรอยตามเธอเป็น stalker ตามติดชีวิตเธอไปทุกที่ ซึ่งมัน peak ตรงที่เธอเองก็รู้ตัวด้วยนะคะ ว่ามีคนตาม แต่เธอก็ยังยอมให้เขาตามอยู่ค่ะ ไม่รู้ว่าเหตุผลคืออะไร จนวันหนึ่ง stalker แอบเข้าห้องนางเอกจนได้ค่ะ แต่ก็ดันเจอภาพสุดช็อก เมื่อนางเอกของเราตายอย่างสยองคาห้องเลย หลักฐานในที่เกิดเหตุชี้ว่าเขาเองเป็นฆาตกร แล้วเขาจะทำยังไงรอดูด้วยกัน เรื่องนี้เป็นภาพยนตร์ที่เคยฉายที่เกาหลีมาแล้วนะคะ กระแสค่อนข้างจะดีด้วยนะ ติงแอปไปส่องๆมาจากใน Twitter ใน X นะคะ เขาบอกกันว่าเรื่องนี้สนุกนะคะ แล้วก็มีจุดหักมุมที่เราเดาทางไม่ได้เลย พระเอกที่ว่ากันว่าเป็น stalker ว่าเป็นคนโรคจิตแล้ว แต่นางเอกของเราเป็นอินฟลูเอนเซอร์ที่โรคจิตยิ่งกว่าค่ะ แล้วใครจะร้ายกว่าใครก็ตามไปดูพร้อมกันวันที่ 17 พฤศจิกายนนี้ซับไทยที่วิวค่ะ ต่อมากับซีรีส์จีนแนวย้อนยุคแฟนตาซี เมื่อหญิงสาวธรรมดากำลังคอมเมนต์ด่านิยายอย่างออกรส แต่จู่ๆเธอได้หลุดเข้าไปในโลกแห่งนิยาย เป็นตัวร้ายยังไม่พอค่ะ ยังเป็นได้แค่ตัวประกอบอีก เธอจึงต้องทำ mission ให้สำเร็จจะได้รอดชีวิตออกมาใช้ชีวิตในโลกปัจจุบันได้ ได้ติงวี่ซีมาคู่กับอีซูซินกับเรื่อง ดารารักนิรันดร์เล่าเรื่องราวของหลิงเมียวเมียวหญิงสาวที่ชอบอ่านนิยายมากๆ แต่แล้วนิยายที่เธอชอบกลับเขียนบทแปลกๆทำให้เธอรู้สึกว่าเอ๊ะเขาผิดปกติหรือเปล่า เธอก็เลยไปคอมเมนต์ด่าค่ะ แล้วจู่ๆเธอก็หลุดเข้าไปในโลกแห่งนิยายโดยไม่ได้ตั้งใจ แถมยังไปเป็นตัวละครร้าย และยังเป็นตัวประกอบในเรื่องไปอีก ทางเดียวที่เธอจะรอดชีวิตมาได้ก็คือทำ mission ในนิยายให้สำเร็จค่ะ ซึ่ง mission น่ะยากเย็นมากเหลือเกิน นอกจากจะต้องเข้าร่วมการกำจัดจอมปีศาจแล้ว ยังต้องทำให้หนุ่มเย็นชาพระเอกของเรานะคะ ตกหลุมรักเธอให้ได้ และเรื่องราวของเธอจะเป็นอย่างไร สุดท้ายเธอจะสามารถผ่านภารกิจ up level ได้ไหมก็ต้องลองไปดูกัน เรื่องนี้ฉายแล้วนะคะที่ WeTV ติงได้ดูไปตอน 2 ตอนเองค่ะ รู้สึกว่านางเอกตายบ่อยมาก คือตอนแรกก็โดนฟ้าผ่าตาย สักพักก็โดนพระเอกฆ่าตาย คือกว่านางจะทำ mission เสร็จแต่ละอย่างก็คือตุยไปแล้วหลายรอบค่ะทุกคนสำหรับใครที่ชอบดูซีรีส์แนว comedy ฮาฮาเกาๆนะคะ แฟนตาซีตามล่าหาปีศาจก็น่าจะชอบเรื่องนี้นะ นางเอกเล่นได้น่ารักน่าเอ็นดูมากๆ เดี๋ยวติ่งรอ love scene ค่ะว่ามันจะน่ารักละมุนใจขนาดไหน ตามไปดูกันได้ที่ WeTV นะคะ ตอนนี้มีแต่ซับไทยยังไม่มีพากย์ไทยนะคะ และถ้าเพื่อนๆยังไม่มี VIP ของแอปดูซีรีส์ก็กดซื้อจากตะกร้าในคลิปนี้ได้เลยนะคะ และพิเศษมากๆเลยค่ะสำหรับ 11 11 นี้ ติ่งมีโค้ดส่วนลดสูงสุด 50 บาทมาแจกจ้าทุกคน ซื้ออะไรก็ได้เลยนะคะ ที่เพื่อนๆอยากได้ก่อนจ่ายเงินเนี่ยใช้โค้ดที่ขึ้นอยู่ตอนนี้นะ ใช้โค้ดได้ในวันที่ 11 วันเดียวเท่านั้นนะคะก้านไม้หอมของติ่งก็ลด 10%ส่งฟรีทุก Order เลยค่ะ สั่งซื้อได้ที่ LINE แอดนะ ลดจนถึงวันที่ 13 พฤศจิกายนนี้เท่านั้นนะคะ อย่าลืมมาอุดหนุนกันนะ และคลิปนี้ไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย